มาแล้วมาแล้ว สุดยอดผลิตภัณฑ์ขายดีอันดับหนึ่งในเอเชีย
ดีคอนแทคอาหารเสริมสำหรับดวงตา
เนื่องจากอัตภาพทำงานอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ คือนำคำตรัสสอนของพระพุทธเจ้ามาลงใน Facebook บ้าง Instagram บ้าง และระยะเวลาการทำงานนั้น หนึ่งวันทำงานโดยใช้เวลาอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ประมาณ สิบ กว่าชั่วโมง จึงเป็นเหตุทำให้จอประสาทตาเสื่อม เมื่อจอประสาทตาเสื่อมแล้วก็จะมีผลทำให้ปวดตาบ้าง แสบตาบ้าง และได้ฉันยาดีคอนแทคเช้าหนึ่งเม็ด เย็นหนึ่งเม็ด ในเวลาสองวัน อาการปวดตาก็ทุเลาลง และตอนนี้ได้ฉันดีคอนแทคมาเป็นเวลาหนึ่งเดือนครึ่ง หรือประมาณสามกล่อง สายตาก็เริ่มกลับมาเป็นปกติ แทบจะไม่มีอาการปวดตาเลย
สวัสดีค่ะคุณแม่
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้อภิญญาก็มีโอกาสได้มาเยี่ยมคุณแม่ชีอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ชื่อคุณแม่ชีอะไรจ๊ะ
แม่ชีกมลศรีแซ่ลิ้มค่ะ
อายุเท่าไหร่คะตอนนี้
แปดสิบสองแล้วค่ะ
อืมแปดสิบสองปีก่อนหน้านี้มีปัญหาสายตาอะไร
สายตามองไม่เห็นค่ะ เป็นต้อมองไม่เห็นเลยค่ะ
อืมเป็นต้อมองไม่เห็นหมอบอกว่ายังไงบ้างคะ
หมอบอกว่าให้ให้มาผ่า แล้วก็ค่าใช้จ่ายมันสูงอ่ะ ต้องห้าหมื่นแม่ชีก็เลยไม่ผ่า
อื ม ค่ะ
ไม่ผ่าแล้วก็มา มา มาเจอตัวยาตัวเนี้ย คนก็แนะนำค่ะ ว่ายาตัวเนี้ยกินแล้วหาย
อ
แม่ชีก็
ืม
ลองดูอ่ะ แล้วลองดู ก็ซื้อมากิน กินไปได้สักสาม สามกล่องอ่ะ มันก็เริ่มเห็นมองเห็นแสงแล้วค่ะ แสง เห็นแสงสว่างสว่างน่ะ เริ่ม เริ่มเห็นแสงแล้วนะ
ก่อนหน้านี้เป็นยังไงคะ
ก่อนหน้านี้มองไม่เห็นเลยยังกะ
อื ม
ยังกะหลับตาเนี่ย มองไม่เห็นอ่ะ ไม่เห็นแสง ไม่เห็นอะไรเลย เหมือนกับเราหลับตาอย่างเงี้ย นี่มองเห็นแสงสามกล่อง
อืมค่ะ ถ้าปิดฝั่งที่ดีแล้วก็คือจะมองไม่เห็นแต่ตอนนี้ทานไปกี่กล่องแล้วคะ
ค่ะ
ตอนนี้ทานรวม
ตอนจากจากปีที่แล้วมาเนี่ยก็ยี่สิบกว่ากล่องแล้วค่ะ
ๆอืม ตอนแรกก็คืออายุแปดสิบเอ็ด ตอนนี้แปดสิบสองแล้วยี่สิบกว่ากล่อง
ค่ะ ค่ะเนี่ยแบบค่ะ
ช่วงแรกนี่ทานประมาณวันละกี่เม็ดจ๊ะ
กินเช้าเม็ดเย็นเม็ดชนะไม่ได้เยอะหรอกค่ะ
อ๋อฉันฉันเช้าหนึ่งเย็นหนึ่ง
ค่ะ ฮ่าฮ่าเช้าหนึ่งเย็นหนึ่งเท่านั้นค่ะ
ค่ะ
แต่เขาบอกว่าให้ฉันเยอะมันจะได้หายเลยบอกค่อยๆไปเถอะสายตาเนี่ยนะมันที่จริงเมื่อก่อนมันก็ไม่
อืม
มันก็ มันก็ค่อยๆมืดเหมือนกันนะ แล้วมามามืดเลยอ่ะ
อืมค่ะ
แล้วถึงจะได้มาเจอตัวยาตัวนี้ไง
อื
มืดแล้วมาเจอยาตัวนี้ก็
ม
ก็มาเขามาแนะนำให้ก็ดีขึ้นอ่ะ จนทุกวันเนี่ยมองเห็นแล้วอะ
ค่ะ
สว่างแล้ว
สว่างแล้วเห็นหน้าอภิญญาแล้วใช่ไหมคะ
เห็นแล้วค่ะ เห็นหน้าแล้วเนี่ย
โอ้อยากจะให้คุณ
จากไม่เห็นเลยอ่ะ
อยากจะให้คุณแม่ชีบอกท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะคะที่ไม่มีโอกาสได้มารู้จักแล้วตอนเนี้ยที่มีปัญหาต้อหินต้อกระจกอยู่อยากให้คุณแม่ฝากบอกท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วย
อ๋อ อ๋อ ถ้าใครเป็นต้อหินต้อกระจกเนี่ยนะ ตามองไม่เห็นเนี่ย ปัญหาทางสายตาเนี่ย ทานยาอันนี้แน่นอนเลยค่ะใช้ได้ค่ะหายค่ะแม่ชีได้กับตัวเองเนี่ยคนอื่นก็ไม่เชื่อตัวเองเป็นเองหายเองถึงจะเชื่อ
อืม
ลองดูฉันดูสิคะลองมาฉันดูนะหายแน่นอนค่ะเห็น
ค่ะ ค่ะนี่คือเป็นกล่องเปล่าที่คุณแม่ทานมาทานมาเก็บไว้นี่คือเท่าที่เก็บรวบรวมไว้ได้
นะ ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ เก็บไว้ เออเก็บเอาไว้ <laughs> ค่ะยี่สิบกว่า
ยี่สิบกว่ากล่องนะคะ สำหรับท่านที่มีโอกาสได้มาดูนะคะวันนี้พิญญาก็ต้องขอบคุณคุณแม่ชีกมลศรีมากๆที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะบอกบุญเพื่อเป็นวิทยาทาน
อ่าอ่าใช่ค่ะสายตานี่มันสำคัญนะคะ
ค่ะ
เออดีค่ะดีค่ะเป็นวิทยาทานด้วยค่ะค่ะโชคดีค่ะสาธุ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ
ดวงตาสำคัญกับคุณมากแค่ไหน รักดวงตากับดีคอนแทค
ไม่มันก็ มันก็ค่อยๆมืดเหมือนกันนะ แล้วมามามืดเลยอ่ะเราถึงจะได้มาเจอตัวยาตัวนี้ไงมืดแล้วมาเจอยาตัวนี้ก็
อืมค่ะ อืม
ก็มาเขามาแนะนำให้ก็ดีขึ้นอ่ะจนทุกวันเนี่ยมองเห็นแล้วอะ
ค่ะ
สว่างแล้ว
สว่างแล้วเห็นหน้าอภิญญาแล้วใช่ไหมคะ
อ่า เห็นแล้วค่ะเห็นหน้าแล้วเนี่ย
โอ้อยากจะให้คุณ
จากไม่เห็นเลยอ่ะ
อยากจะให้คุณแม่ชีบอกท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะคะที่ไม่มีโอกาสได้มารู้จักแล้วตอนเนี้ยที่มีปัญหาต้อหินต้อกระจกอยู่อยากให้คุณแม่ฝากบอกท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วย
อ๋อ อ๋อถ้าใครเป็นต้อหินต้อกระจกเนี่ยนะตามองไม่เห็นเนี่ย ปัญหาทางสายตาเนี่ย ทานยาอันนี้แน่นอนเลยค่ะใช้ได้ค่ะหายค่ะแม่ชีได้กับตัวเองเนี่ยคนอื่นก็ไม่เชื่อตัวเองเป็นเองหายเองถึงจะเชื่อ
อืม
ลองดูฉันดูสิคะลองมาฉันดูนะหายแน่นอนค่ะเห็น
ค่ะ ค่ะ
นะ
นี่คือเป็นกล่องเปล่าที่คุณแม่ ทานมาทานมาเก็บไว้นี่คือเท่าที่เก็บรวบรวมไว้ได้
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ เก็บไว้ เออเก็บเอาไว้ <laughs> ค่ะยี่สิบกว่ากล่อง
ยี่สิบกว่ากล่องนะคะ สำหรับท่านที่มีโอกาสได้มาดูนะคะวันนี้อภิญญาก็ต้องขอบคุณคุณแม่ชีกมลศรีมากๆที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะบอกบุญเพื่อเป็นวิทยาทาน
อ่าใช่ค่ะสายตานี่มันสำคัญนะคะ
ค่ะ
เออ ดีค่ะดีค่ะเป็นวิทยาทานด้วยค่ะค่ะโชคดีค่ะสาธุ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ